สวัสดีครับ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้งาน TextBox กันนะครับ ในตัวโปรเจกต์ของ CSharp นะครับ ที่เป็น Desktop Application นะครับ หรือ Windows App WinForm Windows Form Application นะครับ โดย TextBox ก็จะเป็นอีก Control ตัวหนึ่ง Control ตัวหนึ่งที่นิยมใช้ในการพัฒนาที่เป็น Desktop นะครับ เป็นส่วนสำคัญในการใช้ในการ Input ข้อมูล กรอกข้อมูลเข้าไปได้ เบื้องต้นเราก็ทำการสร้างที่เป็นตัวโปรเจกต์ก่อนนะครับ เราจะใช้โปรเจกต์นี้เป็นใช้สำหรับ TextBox เฉพาะเลยนะครับ ทำการเลือกโปรเจกต์นะครับ เลือกโปรเจกต์เรื่องเลือกตัว .NET Framework นะครับ ให้พร้อม หลังจากนั้นเราก็รอสักพักหนึ่งเพื่อตัว Visual Studio นะครับ เตรียมทรัพยากรนะครับขึ้นมา เวอร์ชันที่เราใช้จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ใช้ Community นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้ตัวหน้าจอที่เป็น Form มาแล้วนะครับ ที่เป็น Windows Form มา แต่อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ TextBox นะครับ เราก็จะเลือก TextBox เป็นหลักนะครับ ซึ่ง TextBox ก็อยู่ในตัว Control หลักที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกที่เป็น TextBox นะครับ ตัวนี้ครับ T E X B O X T X T E X T นะครับ TextBox กล่องข้อความ หลังจากนั้นเราก็ลากลงมาที่หน้าจอฟอร์มเลยนะครับ เราก็จะได้ TextBox ที่เป็นวางลงที่หน้าจอของฟอร์มนะครับ นี่ครับ ปกติ TextBox จะเป็น background เป็นสีขาวนะครับ ฟอนต์จะเป็นสีดำนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนตัว background ถ้าใน property เขาพูดถึงเรื่องของ black color นะครับ ก็เป็นสีพื้นหลังของ TextBox ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบ run ตัวโปรแกรมดูก่อนนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้ว จะมีช่องให้กรอกสามารถกรอกข้อมูลได้ TextBox จะกรอกได้นะครับ แต่ถ้าเราไปพูดถึงตัว Label ที่เป็นป้ายคำอธิบายตัวนั้นจะกรอกไม่ได้ เดี๋ยวค่อยพูดอีกในคลิปถัดไปที่เอาทุกอย่างมารวมร่างกันอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็น TextBox ต่อมาเราก็มาดูตัว property นะครับของ TextBox กัน ซึ่ง property ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆ ที่เราสามารถไปตั้งค่านะครับ อย่างตัว background ที่พูดถึงตัว black color นะครับ black color ก็คือสีพื้นหลัง สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ มีทั้งสีที่มาจากระบบสีที่เป็นออกแนวเว็บก็มีครับ สี custom ก็มีทำสีเองก็มี ก็ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ไม่ยากครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของขอบตัวเส้นขอบนะครับ border style ก็มีทั้งแบบไม่มีด้วยมีขอบแล้วก็มี fix ด้วย ลงไป ก็ลองปรับเปลี่ยนได้นะครับ property มีเยอะมากนะครับ แต่จะพยายามเดี๋ยว จะพยายามพูดถึงในคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าเราอยากให้ขยาย TextBox นิดหนึ่งเราก็ไปกำหนดขนาดฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยเข้าไปที่ฟอนต์แล้วก็ไปที่ไซส์นะครับ ระบุที่เป็น font family ก็ได้นะครับ อยากได้ฟอนต์เป็นรูปแบบไหน เปลี่ยนสีได้ อาจจะสังเกตว่า TextBox จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเราไปใส่ฟอนต์ เมื่อกี้ใส่ขนาดฟอนต์เพิ่มเข้าไป ต่อมาเราจะทำ TextBox สองตัวนะครับ มีวิธีการอย่างไรครับ เราจะใช้การ Copy นะครับ คลิกขวา Copy แล้วก็ Paste เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้ทำ TextBox Duplicate ขึ้น สอง ตัว หลายคนก็ไปดึง TextBox จากฝั่งตัวที่เป็น Toolbox ด้านข้างด้านซ้ายก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็เอา TextBox มาตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังไปนะครับ สี Back Color ไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีไปแล้วเราอาจจะเปลี่ยนฟอนต์ด้วยนะครับ อาจจะเปลี่ยนฟอนต์เพื่อนี่ด้วย เพื่อให้เข้ากันด้วย หลังจากที่เราได้ TextBox หลายตัวนะครับ เราตั้งชื่อหน่อยไหมครับ เรานิยามชื่อให้ก่อน ชื่อตัวนี้จะเป็น property ชื่อว่า name นะครับ ที่สำคัญมาก เพราะว่าใช้ในการเขียนโปรแกรมเชื่อมนะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมเชื่อม เราจะวิ่งมาที่อ้างถึงชื่อตัวนี้นะครับ ห้ามซ้ำกัน อย่างเช่นตัวแรกเราตั้งชื่อว่า txt order id นะครับ txt ก็ย่อมาจาก TextBox นี่แหละ จะเป็นเหมือน prefix เนาะ เป็นคำนำหน้าชื่อแต่ละชื่อ อย่างเช่น label ก็ แอล บี หรือ แอล บี แอล เป็นรูปแบบที่นิยมใช้กันมาละนานละตั้งแต่สมัยที่เป็น Visual Basic นะครับ ที่เป็นภาษา วี บี หก สมัยก่อน อได้แล้วนะครับ เราก็ได้ TextBox ออกมา สอง ตัว ต่างคนต่างมีชื่อนะครับ มีชื่อของตัวเองนะครับ ห้ามทำซ้ำกันนะ เพราะว่าตอนที่พัฒนาเราจะอ้างถึง เพื่อดึงค่าจาก TextBox แต่ละตัวว่าค่าที่กรอกนะเป็นค่าอะไรเพื่อดึงไปใช้อยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัว สีกันไปแล้วนะครับ ได้สีได้พื้นหลังแล้วก็ทำการ duplicate copy มา สอง ตัว คราวนี้เราจะลองเปลี่ยนสีตัวอักษรไหมครับ อย่างเช่นพื้นหลังสีแดงหรือเราจะเอาเป็นสีอะไรก็ตามที่ให้มันชัดขึ้น จากเดิมจะเป็นสีดำใช่ไหมครับที่เรามา เราอาจจะลองเปลี่ยนโทนเป็นสีขาวเพื่อให้ขาวมันชัดขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น กำหนดสีอยู่ในตรงฟอนต์อยู่นะครับ ที่เป็น Fore Color นะครับสามารถไปเปลี่ยนสีของข้อความเวลาเรากรอกได้ในตัว TextBox นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนสีกันเลยครับ ก็เข้าไปที่ตัว Fore Color นะครับ ตัว Fore Color แล้วก็เปลี่ยนสีเราจะเปลี่ยนตัว TextBox ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก่อนเป็น สีออกแนวขาวๆแล้วกันครับ สีขาวเพื่อให้เห็น สีที่ตัดกันชัดเจน ก็เลือกที่เป็นสีขาว ตัวนี้นะครับ เป็น สีชื่อว่า Windows นะครับ ชื่อสี ลองรันดูครับ มาดูผลลัพธ์กันว่าเราจะได้สีเวลากรอกจะเป็นสีขาวหรือเปล่านะครับ อ่ะมาแล้วครับ ลองกรอกดูนะครับ สมมุติว่า TextBox ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นเลข order นะครับ เป็นเลขที่ของใบขายใบสั่งซื้อเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกรอกเข้าไป สมมุติว่าใบขายก็จะเป็นอย่างเช่นเป็น เอส โอ ที่เป็น Sale Order ใช่ไหมครับ ก็ เอส โอ นำหน้าด้วย บี หกแปด ตามด้วย เดือนมกราแล้วก็ running number อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เราก็จะได้ฟอนต์ละ ส่วนตัวที่สองจะเป็นนี่ครับ อ่า ก็จะเป็นคนละสีนะครับ สมมุติว่าชื่อลูกค้านะครับ เป็นนายรักการซื้อขายนะครับ อันนี้ชื่อลูกค้านะครับ เป็นตัวอย่าง ที่กรอกเข้าไป คลิปนี้เราจะไม่พูดถึง label เลยนะครับ เราจะเห็นแค่ TextBox เลย เดี๋ยวเราค่อยมารวมกัน เราจะเหมือนแยกเป็น part ของใครของมัน แต่ลงท้ายตอนไปเขียนจริงก็ต้องมีแหละครับ มี label มี TextBox มี combo box มี button พวกนี้ มีนอนมี grid view พวก data grid พวกนี้เข้ามา มีการใช้พวก list box พวกนี้ครับ ก็หลายตัวที่จะอยู่ในการพัฒนาที่เป็น Windows Form นะครับ ต่อไปเรามาดูการ default ค่านะครับ การใส่ค่าตั้งต้นให้กับตัว TextBox เอง ซึ่งเราสามารถไประบุใน property ที่ชื่อว่า text ได้นะครับ กรณีที่เราอยากส่งค่า default ค่าแรกขึ้นไปเพื่อบอกว่า TextBox ตัวนี้ เวลาโปรแกรมรันขึ้นเสร็จอยากให้ขึ้นค่าเป็นค่าอะไรก่อน อย่างเช่นการแสดงเลขของ order เลขแรกขึ้นมา หรือเป็นเลขที่เป็น run auto number ขึ้นมา หรือกรณีค่า text ที่ขึ้นโชว์ค่าตั้งต้นให้กับโปรแกรม เดี๋ยวเรามาลองรันโปรแกรมดูนะครับว่าหลังจากที่เราใส่ค่า default ไปแล้ว ค่าจะโชว์เลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าขึ้นมาเป็น เอส โอ ตามด้วยตัวเลขรหัสของเลข order นะครับ อยู่ใน TextBox ตัวแรกที่เป็น txt order ไอ ดี นะครับ หลังจากที่เรามี TextBox สอง ตัวแล้วนะครับ เรามาลองตัวที่ สาม นะครับ มี TextBox ที่เป็นรหัส order แล้วมีชื่อลูกค้าแล้ว เรามาลอง TextBox ที่เป็นตัวเลขกันบ้างนะครับ คราวนี้ อย่างตัวนี้เราจะทดสอบทดลองใส่ TextBox ที่เก็บ quantity นะครับ เก็บจำนวนการสั่งซื้อนะครับ เป็น txt qt นะครับ qty นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นเลข ศูนย์ ส่วนมากตัวเลขนะครับ เราจะนิยมจัดตัว format นะครับ เป็นชิดขวานะครับอันนี้เราใช้เป็น fixed single แล้วก็ใส่ background color เข้าไปให้นะครับ ลองปรับแต่งก่อน แล้วเราใส่ข้อความเข้าไปนะครับ ตัวนี้ลองเลือกสักตัวหนึ่งเราก็จะได้สมมุติว่าเป็นโทนสีดำนะครับ สี black นะครับแล้วเราจะมาเปลี่ยนใส่ text เป็นเลขศูนย์นะครับ เป็นค่า default นะครับ แล้วตอน text align จะกลายเป็นชิดขวานะครับ ส่วนส่วนมากที่เราต้องใช้เลขชิดขวาเพราะว่าเวลาเลขเกินหลักพันนะครับ มันจะถ้าเราชิดซ้ายเลขจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นหลายๆตัวนะครับ นี่ตัวอย่างเราก็ได้ค่า default ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ TextBox ที่เป็นรหัส order ชื่อลูกค้า แล้วก็จำนวนสั่งซื้อนะครับ แต่ถามว่าการเล่นการพลิกแพลงใน TextBox ยังมีอีกหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับการกด enter การจับการ event ที่เป็นการชี้ key เหตุการณ์ที่เป็นการเปลี่ยนค่า แล้วเราต้องมีการเช็ค ต้องมีการ validate ต้องมีการตรวจสอบ ยังมีอีกหลายส่วนนะครับ เหมือนเป็นเล็กๆ แต่เราไม่ควรมองข้ามหลายส่วนที่เข้ามาช่วยในการเขียนคำสั่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการใช้ค่า default สาม ตัวที่เป็นการยกตัวอย่าง สอง ตัวนะครับ เป็นการ default ค่า TextBox บนกับ TextBox ล่างนะครับ ส่วน TextBox กลางเราจะมาใช้การ default อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มแรกถ้าเราจะเขียนโค้ดนะครับ เขียนคำสั่งเราต้องไปที่คลิกขวาแล้ว view code ดูก่อนนะครับ จริงๆมันมีวิธีเข้าหลายที่นะครับ สามารถดับเบิลคลิกจากฟอร์มได้เลย เมื่อเรา view code เข้ามาเราจะเจอคลาสนะครับอ่าก็จะเจอ namespace เจอเจอคลาสของฟอร์มอยู่ แต่เราจะเข้าไปที่เหตุการณ์ที่เป็น form load ก่อนนะครับ ไปที่เหตุการณ์ คลิกขวาไปที่รูปนี่ครับตัว Event นะครับ ที่เป็นรูปสายฟ้านี่ครับ Events แล้วก็ Load นะครับ ตัวนี้เป็นเหตุการณ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฟอร์มโหลดขึ้น ตัวคำสั่งจะวิ่งเข้ามาที่ form load ตัวนี้ เพื่อให้เราสามารถเขียนคำสั่งใดๆเกิดขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้จะเขียนยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ ในการเอาค่าสักค่านี่มาโชว์ใน txt customer นะครับ ที่เป็นชื่อลูกค้าตัว customer name ตัวนี้ การเรียกใช้ก็คือเรียกไปที่ name แล้วก็ dot property ชื่อว่า text นะครับ เหมือนที่เราเห็นในมุมด้านขวาเมื่อกี้ แล้วก็ระบุค่าเข้าไป อย่างที่บอกว่า text จะเป็น string นะครับ เป็นข้อความตัวอักษร เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ตัว double quote นะครับ ซ้ายขวาไว้ สมมติว่าข้อความขึ้นว่าระบุชื่อลูกค้าใส่ไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งชื่อ name สำคัญมาก ถ้าเราไม่ตั้งเลย การ default ของ name จะทำให้เราสับสนได้เวลา source code เราเยอะนะครับ หรือ control เราเยอะในหน้าจอ Windows Application Form นะครับ โอเค รันเรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ข้อความ default ขึ้นมาว่าเป็นระบุชื่อลูกค้าขึ้นมาครับ ก็หวังว่า อี พี นี้ อี พี แรกของ TextBox ทุกคนคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการใช้งานกัน เรายังมีอีกหลายส่วนนะครับ ในการตามต่อไปไม่ว่าจะเป็นแต่เรื่องราวของ TextBox Label Combo Box ปุ่มที่เป็น Data Grid พวกนี้ออกมา List Box พวกนี้ออกมา ติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ